สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรรถมือสองคุณภาพเกรด A สาขาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ วันนี้นะคะพบกับเซลล์จินนี่นะคะ เซลล์ฝ่ายขายประจำ วี แปดสิบแปด ค่ะนะคะ วันนี้ขอมาอัปเดตนะคะ เป็นรถ Toyota Hilux Vigo Champ ปี สองพันสิบสอง นะคะ เครื่อง สองพันห้าร้อย cc ดีเซลคันนี้นะจ๊ะ เป็นตัว Smart Cab แคปเปิดได้นั่นเองนะคะที่สำคัญนะคะ เป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo ดี โฟร์ ดี ด้วยนะคะ คุณลูกค้าจ๋า สำหรับคันนี้นะคะ จากปกติราคาขายจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ตอนนี้ทาง วี แปดสิบแปด ของเราจัดโปรโมชั่นเดือนอ่าสิงหานะคะ เป็นเดือนของวันแม่นะคะ ที่สำคัญนะคะ เป็นเดือนเกิดเซลล์ด้วยนะคะ ก็เลยลดกระหน่ำ summer sale ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ คุณลูกค้าจ๋า คุณลูกค้าที่มีประวัติ เอ็น ซี บี นะคะ หรือมีเครดิตดี ประวัติผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ เงื่อนไขตามที่ไฟแนนซ์กำหนดเลยนะจ๊ะ ถ้าคุณลูกค้าใช้เงื่อนไขฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนอยู่ที่เดือนละ เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทนาน หก ปีนะคะ หรือคุณลูกค้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ ไม่มี เอ็น ซี บี ไม่มีเครดิตใดๆทั้งสิ้นอาชีพอิสระทุกอาชีพนะคะ ไม่เดินบัญชีนะคะ จะเริ่มดาวน์อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของราคาขายนะจ๊ะ คุณลูกค้า จะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบหก บาท นาน หก ปีเช่นกันนะคะ รุ่นนี้นะ เป็นตัว E นะคะ โฉมตัว E เป็นตัวรองท็อปนั่นเองนะจ๊ะ คุณลูกค้ารถสวยสีเดิมสภาพเดิมเลยนะคะ สีเดิมบอดี้เดิมเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ภายในจะเป็นสี two-tone แบบนี้นะคะ สีเทาตัดสีครีมแบบนี้เลยนะจ๊ะ คุณลูกค้านะ ตัดด้วยผ้ากำมะหยี่แบบนี้หนานุ่มดีนะคะ สวยๆ คุณภาพเดิมเลยนะคะ คุณลูกค้าใหม่สะอาดนะคะ ออปชั่นภายในนะคะ ยังเล่นยังใช้งานได้ปกตินะคะ พวงมาลัย power นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้นะ เบาะคู่หน้านะคะ จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่อย่างดีหนานุ่มนั่งสบายมากๆเลยนะจ๊ะคุณลูกค้า เบาะสะอาดไม่มีร่องรอยเลยนะคะ สะอาดมากๆนะคะ เบาะเดิมนะคะนี่นะ กลิ่นหอมนะคะ คันนี้กลิ่นหอมมากๆเลยนะจ๊ะ ไม่มีกลิ่นอับใดๆทั้งสิ้นนะคะ ส่วนเบาะแคปก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ กว้างนั่งสบายนะคะ ภายในจะค่อนข้างเหมือน Fortuner เลยนะจ๊ะคุณลูกค้า เพียงแต่ว่าตัวนี้เป็นตัว Smart Cab นะคะ รถคันนี้นะคะเหมาะแก่การใช้งานไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวนะคะ หรือรถเอาไปค้าขายนะคะ ได้ทั้งสองแบบเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถซื้อรถกับเราได้นะคะ เอกสารในการตรวจสอบชัดเจนนะคะ การเงินตรวจสอบได้นะคะ อนุมัติอย่างแน่นอนนะคะ หรือโทรมาปรึกษาเคสก่อนได้นะคะ ติดค้ำติดล่าช้านะคะ โทรมาปรึกษาเคสก่อนได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง สี่ เก้า หนึ่ง หก นะคะ ดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อรถที่ วี แปดสิบแปด ได้นะคะคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าอ่าท่านได้รถดีมีคุณภาพนะคะ จากช่างผู้มีประสบการณ์นะคะ กว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ เรายืนหยัดมาตรฐานบริการ และรถคุณภาพกระบะเกรด A มายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ คุณลูกค้านะ มีใบใบวารันตีการันนะคะ ห้องเครื่องสวยนะจ๊ะคุณลูกค้านะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกขึ้นมาเซ็นเอกสารนะคะ สามารถโทรแจ้งจินนี่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทักเฟซ add ไลน์กันนะคะเชื่องส่งเอกสารมาดูกันก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเอกสารพร้อมนะคะ เข้าเงื่อนไขนะคะ เดี๋ยวจินนี่จะจัดส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้ท่านถึงบ้านเลยนะคะ สัญญาผ่านไม่สะดวกขึ้นมารับรถเราก็มีบริการส่งรถให้ท่านถึงบ้านเลยนะคะ สามารถจองจองออนไลน์มาได้เลยนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เดี๋ยวมีบัญชีร้านให้นะคะ คุณลูกค้าจ๋า วันนี้ก่อนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์จินนี่ด้วยนะคะ ทั้งมีสองช่องทางนะคะ ช่องทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ